เปิดโลกด้วยเสียงห้องสมุดแห่งอนาคต Future Podcast or Future Library by Richlyquotes คำคมคนมีตัง สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมนัท Richlyquotes นะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับ PODCAST ดีๆสำหรับคนที่รักการพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับ content ที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือ 12 เคล็ดลับพิเศษเกี่ยวกับเวลาและความสำเร็จ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงเคยได้ยินคำแนะนำจากคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนนะครับที่พวกเขามักจะบอกว่าใครที่บริหารเวลาได้เก่ง คนคนนั้นจะประสบความสำเร็จได้ไวขึ้น เพราะเวลาคือทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดในโลก ต่อให้คุณมีเงินเป็นล้านๆก็ไม่อาจซื้อเวลากลับมาได้ครับ เรามีเวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน 1,440 นาที 86,400 วินาที ฟังดูเหมือนเรามีเวลาเยอะในแต่ละวันนะครับ แต่ว่า พอในชีวิตจริงเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแป๊บเดียวมันจะหมดวันอีกแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดังนั้นการที่คนสองคนสมองเท่าๆกัน ต้นทุนชีวิตเท่าๆกัน เวลาเท่าๆกัน แต่ทำไมคนหนึ่งถึงเก่งกว่า มั่งคั่งกว่า นั่นก็คือการจัดการเวลาของคนสองคนที่ต่างกันครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้เวลาได้คุ้มค่าในทุกวินาที ใช้มันอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม วันนี้ผมก็เลยหาข้อมูลนะครับ รวบรวมมาเคล็ดลับเรื่องของการใช้เวลาให้คุ้มค่า จากคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆ คนมารวมกัน เพื่อให้เราทุกคนที่ฟังอยู่รวมถึงผมจะได้นำไปปรับใช้กันนะครับ เพื่อให้ชีวิตได้เติบโตและดีไปพร้อมๆกัน ข้อมูลนี้ต้องบอกก่อนว่ามีที่มาที่ไปนะครับมาจากหนังสือที่ชื่อว่า 15 Secrets Successful People Know About Time Management นะครับของ Kevin Kruse นะครับ คือเล่มนี้เขารวมเคล็ดลับการบริหารเวลาแบบฉบับขั้นเทพ จากเศรษฐี 7 คน นักกีฬาโอลิมปิก 13 คน และนักธุรกิจชื่อดังอีก 239 คน และนักเรียนหัวกะทิอีก 29 คนนะครับ มารวมกันในเล่มเล่มเดียว เป็นอีกเล่มที่ให้มุมมองแปลกใหม่นะครับ แต่ว่ามีความบ้านๆ ไม่เน้นศัพท์เฉพาะเข้าใจง่ายครับ คนที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่บริหารเวลาเป็นกันหมดทุกคนนะครับ เขาใช้มันอย่างคุ้มค่า พูดง่ายๆก็คือเก็บทุกเม็ดในทุกๆกิจกรรม จะมีอะไรบ้างมาแชร์ให้ฟังครับ ข้อ1นะครับ ลดภาระสมองของคุณด้วยการใช้มือถือถ่ายรูป ความจำคนเราก็เหมือนกับ Memory Card นะครับ มีจำกัดบางคนก็มี128 MB นะครับ256 หรือบางคนก็1กิกนะครับ นั่นแต่ละวันเนี่ยเราต้องตัดสินใจเรื่องยากๆเยอะมาก ดังนั้นโอกาสที่จะตัดสินใจพลาดมีสูงครับ หาก Memory Card ในหัวเรามันใกล้เต็ม ดังนั้นต้องลดภาระสมองด้วยการใช้กล้องมือถือ ถ่ายเก็บไว้เพื่อช่วยจดจำครับ อย่างเช่น ที่จอดรถวันนี้ หนังสือหน้าปกที่เพื่อนแนะนำหมายเลขห้องในโรงแรม อีเมลสำคัญ ข้อความโน้ตที่จำเป็นต้องทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ การทำแบบนี้จะช่วยให้เมมในหัวเรามีพื้นที่เหลือเยอะมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้ไม่เครียด และก็ประหยัดเวลาในการหาข้อมูลมาใช้ในแต่ละโอกาสครับ ข้อ 2 นะครับ อย่าดูทีวีที่กำลังไลฟ์ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ฟังดูตลกใช่ไหมครับ แต่ว่านี่คือคำแนะนำของผู้บริหารระดับสูง ที่เขาบอกมาแบบนี้จริงๆ สาเหตุก็คือการที่เราดูทีวีแบบถ่ายทอดสด โฆษณาเยอะครับ ซึ่งเป็นการเสียเวลาอย่างมากมายหากเราลองนับเป็นวินาทีดู แม้มันจะโผล่มาแค่สั้นๆ แต่มาบ่อยแบบนี้ก็กินเวลาชีวิตเราไปเยอะเหมือนกันครับ ข้อ 3 นะครับ ที่จริงทีวีเลิกดูได้ก็ดีครับ ส่วนตัวผมเนี่ยดูทีวีน้อยมากๆนะครับ วันหนึ่งก็ดูแค่ไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งคำแนะนำเนี่ยเป็นของเดวิดเมียแมนสกอตนะครับนักวางแผนการตลาดและการขายวิทยากร นักเขียนหนังสือติดอันดับขายดี 10 เล่ม เขาให้เหตุผลแบบนี้ครับ ตามรายงานของบริษัทนิวเซนชาวอเมริกันทั่วไปใช้เวลาดูทีวีมากถึง 158 ชั่วโมงต่อเดือน ซึ่งหากคำนวณเป็นปีแล้วก็จะเท่ากับ 1,896 ชั่วโมง มันเยอะมากนะครับ มากพอที่จะนั่งฟัง PODCAST ดีๆได้มากถึง 11,376 episode หรือได้อ่านหนังสือดีๆ เป็นพันๆเล่มเลย เขาก็เลยบอกว่าให้เราเลิกดูทีวีซะ แล้วคุณจะมีเวลาเพิ่มขึ้นไปเกือบ 2,000 ชั่วโมงต่อปี แล้วเราลองคิดดูเล่นๆกันนะครับว่าถ้าเราอ่านหนังสือได้เกือบพันเล่มต่อปี เราจะไม่ฉลาดขึ้นเลยเหรอครับ ดังนั้นจะเลิกดูก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ดูให้น้อยลง ข้อ 4 นะครับ ใช้เวลาในรถอย่างชาญฉลาด ตามสถิติต่อให้คุณเดินทางด้วยรถไปที่ทำงาน หรือไปเรียน คุณใช้เวลาแค่ 30 นาทีขาไป ขากลับอีก 30 นาที นั่นก็มากกว่า 400 ชั่วโมง มากเกือบเท่ากับ 20 วันแล้วนะครับ ดังนั้นแทนที่จะเปิดเพลงฟังผลาญเวลาไป 400 ชั่วโมง คุณควรวางแผนว่าวันนี้ระหว่างเดินทางกลับบ้าน จะทำอะไรได้บ้างที่เกิดความ productivity มากที่สุดนะครับ และไม่ส่งผลต่ออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นขณะขับรถ เช่น โทรหาคนที่ทำงาน คู่ค้า ครอบครัว หรือว่าฟัง PODCAST ดีๆของ Richlyquotes นะครับ นอกจากจะ save เวลาแล้วนะครับ คุณจะเก่งกว่าคนอื่นอีกด้วยนะครับ ข้อ 5 ครับ ปิดเสียงโทรศัพท์และการแจ้งเตือน หากไม่มีความจำเป็น เสียง notification นะครับจะกินเวลาคุณอย่างมากมายครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มันดังขึ้นมาเนี่ยต่อมเผือกของเราเนี่ยย่อมทำงานทันทีนะครับ มันจะสร้างความสงสัยในใจว่าเฮ้ย ใครนะส่งมาแฟนเรากิ๊กเราหัวหน้าเราเพื่อนเราที่บ้านเราหรือเปล่า รีบเปิดดูดีกว่า ในขณะที่คุณกำลังทำสิ่งที่มีค่าอยู่ ไอ้เจ้า notification เนี่ยก็จะขโมยเวลาคุณไปในทุกๆ activities ครับ ข้อ 6 ทานอาหารเช้าด้วยโปรตีน shake หากคุณไม่มีเวลาในตอนเช้านะครับ ก็หาโปรตีน shake ดีๆนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับมากินนะครับ อย่าบอกว่าไม่มีเวลาเลย ไม่กินข้าวเช้านะครับ เพราะว่าข้าวเช้าเนี่ยสำคัญกว่าที่คุณคิดนะครับจำไว้ว่าพลังงานเป็นตัวเร่งความคิดนะครับ และการตื่นตัวจำเป็นต้องใช้อาหารช่วย ถ้าคุณไม่มีเวลาหรือมีเวลาน้อยมากนะครับการกินโปรตีน shake พวกนี้ยังไวกว่าคุณจอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วลงไปซื้อซาลาเปาหรือกาแฟมากินอีกนะครับ ข้อ 7 นะครับ จงทำอาหารให้กินได้มากกว่า 1 มื้อ การทำอาหารนี่เป็นอะไรที่เสียเวลามากนะครับใครที่เปิดร้านอาหารจะรู้ดี วัตถุดิบต่างๆเยอะมากต้องอาศัยความพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนดังนั้นถ้าเลือกได้ก็ซื้อดีกว่าครับเร็วกว่าแต่ถ้าเผอิญชอบทำอาหารจริงๆเนี่ยคุณต้อง make sure ก่อนว่า ในการทำครั้งนี้เนี่ยมันสามารถกินได้มากกว่า1มื้อ เพื่อประหยัดเวลาในการทำมื้อต่อไปนะครับ ข้อ 8 ครับ งดออกจากบ้านในช่วง prime time เป็นการประหยัดเวลาที่ดีอีกวิธีนะครับก็คือการงดออกนอกบ้านในวันที่คนอื่นเขาแห่กันออกไป เคยไหมครับ จะไปธนาคารทีไรต้องนั่งรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงเสียเวลาชีวิตมากหากมีความจำเป็นต้องไปนะครับให้เราเลือกเวลาที่คิดว่าคนจะไป ที่นั้นสถานที่ตรงนั้นเนี่ย น้อยนะครับน้อยที่สุดก็คืออย่างเช่น เลือกไปซื้อของช้อปปิ้งเข้าบ้านในวันศุกร์ตอนกลางคืนอาทิตย์เช้าอะไรแบบนี้นะครับและผมขอเตือนกันว่าอย่าไปธนาคารในช่วงพักเที่ยงนะครับถ้าคุณไม่อยากรากงอกนะฮะ ข้อ 9 ก่อนจะโทรหาใคร ควรนัดเวลาล่วงหน้าครับเพราะว่าทุกคนที่คุณอยากคุยด้วยเนี่ยใช่ว่าเขาจะว่างเวลาตรงกับคุณนะครับ ถ้าเกิดคุณโทรไปแล้วว่างพอดีก็ถือว่าดวงดีครับแต่คำถามก็คือมันจะมีสักกี่ครั้งกันเชียว ผมแนะนำว่านะครับนัดก่อนแล้วค่อยโทรจะได้ไม่เสียเวลาถ้าเขารับสายไม่ได้แล้วโทรกลับมาในช่วงที่คุณดันติดสายพอดีอะไรแบบนี้ และการนัดก็ควรจะลงเวลาให้ชัดเจนเช่นคุณโนอาครับสะดวกคุยกับผมตอน 11 โมงไหมครับ แต่หากไม่สะดวกสามารถแจ้งเวลากับผมได้สัก3ช่วงเวลานะครับ ที่ต้องบอก3ช่วงเวลาก็เพราะว่าลดการตอบกลับไปกลับมาครับคือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจะช่วยให้เรา มีเวลามากขึ้นถามเสร็จตอบกลับจบไม่ต้องถามไปตอบกลับมากว่าจะเข้าใจหมดวันพอดีครับ ข้อ 10 เขียนรายการสิ่งที่ต้องเลิกทำ คนเรามักจะเขียนรายการสิ่งที่ตัวเองต้องทำในแต่ละวันครับ แต่ถ้าคุณอยากมีเวลามากกว่าเดิมคุณต้องเขียนสิ่งที่ต้องเลิกทำครับ เพราะมันสำคัญพอๆกับรายการที่ต้องทำการ list รายการที่ต้องเลิกทำมันจะช่วยให้คุณพิจารณาครับว่าอะไรที่คุณควรทำจริงๆแล้วการตัดสิ่งที่ไม่ควรทำออกจะทำให้สมองคุณโล่งและมีเวลาสามารถทำงานใหญ่ได้ครับ ข้อ 11 นะครับ ชำระบิลผ่านทางออนไลน์ การไปนั่งรอจ่ายบิลหรือจ่ายหนี้ที่ธนาคารเนี่ยเป็นเรื่องที่ตลกมากนะครับในยุคนี้นะครับในเมื่อคุณสามารถใช้มือถือสมาร์ทโฟนนะครับบวกกับอินเทอร์เน็ตคุณก็สามารถชำระจบได้ภายในไม่กี่วินาทีเพราะ หากไปรอที่ธนาคารเนี่ย1ชั่วโมงก็อาจจะไม่พอนะครับข้อ 12 ครับ คลุกคลีกับคนเก่ง วิธีนี้ก็ ฟังดูตลกนะครับ แต่ว่ามันคือเรื่องจริงหากคุณใช้เวลากับคนทั่วไปก็มีแนวโน้มว่าคุณจะมีนิสัยแบบเขา หรือทำอะไรคล้ายๆกัน กินเหมือนกัน ใช้เวลาในแต่ละวันเหมือนกัน แต่ถ้าหากคุณอยู่กับคนเก่งๆ คนพวกนี้จะมีบางอย่างที่แตกต่างจากคนทั่วไป ในเรื่องของการใช้เวลาแต่หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วถ้าไม่สามารถใกล้ชิด หรือว่าไปตีสนิทกับคนเก่งๆเหล่านั้นได้จะทำยังไง ทางออกของผมก็คือแนะนำให้หาไอดอลหรือคนเก่งๆในโลกออนไลน์ครับ แล้วก็ไปตาม IG Facebook Twitter ของเขานะครับ โดยเฉพาะใน Story IG นะครับ คุณจะเห็นเกือบทุกความเคลื่อนไหวของเขา และคุณจะสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตของคุณได้ครับ และนี่ก็คือเทคนิคในการบริหารเวลาทั้ง 12 ข้อนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้ แต่ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยว ก็สามารถสั่งซื้อหนังสือนะครับ เล่มดังกล่าวได้นะครับ มีแปลไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะติดลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะครับที่ฟังแล้วจะได้ไอเดียดีๆนะครับนำไปปรับใช้กันนะครับ และสำหรับใครที่ฟังอยู่ทาง YouTube ตอนนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องทางใหม่กับ Spotify และ Apple Podcast นะครับ ใครอยากจะขับรถไปด้วยนะครับ ฟังไปด้วยหรือทำกิจกรรมอื่นที่ไม่อยากจะเปิดหน้าจอแล้วฟังไปด้วย ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทาง Spotify และ Apple Podcast นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าให้คำว่ารู้แล้วทำให้คุณพลาดเรื่องราวดีๆนะครับ